เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ซึ่งเจ้าของเทคโนโลยีส่วนใหญ่มักเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีรายได้สูง ทำให้เรื่องการแพทย์และสาธารณสุขถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นภูมิศาสตร์การเมืองระดับโลกอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะบริบททางภูมิศาสตร์การเมืองมีส่วนกำหนดทิศทางการพัฒนาการจำหน่าย และการนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ยังประเทศต่างๆ จึงเป็นหัวข้อและที่มาของการจัดประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล หรือ PMAC 2024 ภายใต้หัวข้อเทคโนโลยีทางการแพทย์ ท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลก การแข่งขันความร่วมมือ และการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี โดยเป็นการศึกษาแลกเปลี่ยน การวางนโยบายที่เน้นย้ำความเท่าเทียม และการเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ รวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศที่กำลังพัฒนา และได้นำคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงาน การเลือกใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง เช่น การบำบัดด้วยรังสีสามมิติ SBRT การบำบัดด้วยโปรตอน และหุ่นยนต์ผ่าตัดดาวินชี ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ตัว Robotic Da Vinci Xi เนี่ยที่ตัวทันสมัยล่าสุดเนี่ยนะครับ จริงๆก็ไม่เรียกว่าล่าสุดหรอก แต่ว่าก็ล่าสุดสำหรับประเทศไทยแล้วครับ เข้ามาในที่รามาธิบดี เราก็ใช้ผ่าตัดในคนไข้หลายรายคือคนไข้กลุ่มมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งทางด้านตับตับอ่อนทางน้ำดีมะเร็งกระเพาะอาหารลำไส้เนี่ยใช้ได้หมด ศักยภาพเนี่ยจริงๆบอกว่าดีมากเนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีข้อจำกัดในการผ่าตัดที่เข้าถึงในส่วนที่ลึกๆได้ยากหุ่นยนต์เนี่ยมันสามารถเข้าถึงในส่วนที่ลึกได้ง่ายกว่า มีกำลังขยาย มีความมั่นคงนิ่ง ไม่มีความเหนื่อยล้า จริงระบบสุขภาพของไทยเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงความทั่วถึงมากกว่า และได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับ สร้างสมดุลที่เกิดขึ้นระหว่างค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในการรักษากับผลประโยชน์ที่จะได้รับของคนไข้นะครับ ถ้าสองอย่างมันมาประจวบเหมาะตรงกลางได้ ผมว่าเทคโนโลยีนี้จะมีประโยชน์มากครับ
First of all, thank you very much for the organization of this fantastic field trips to the Ramathibodi Hospital. And this is my first time to actually get into the clinical fields of the hospital in Thailand. But I think this is very unique experiences. I'm also in person to learn how to operate that Da Vinci machines. So this is very fun. So also the professors sharing is fantastic and very informative, and it's very open sharing. And I'm impressed by professors' wisdom and very humor explanations answer the questions. And thank you very much for the hospitality of the Thailand Ministry of Public Health and all the organizations, organizers of the event. Thank you.
ก็ที่วันนี้เรามาดูที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เราจะเห็นว่าปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมีผลต่อการขับเคลื่อนเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างมาก สมัยก่อนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมักจะมาจากฝั่งตะวันตก แต่วันนี้เราจะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือจากฝั่งตะวันออกที่มีเทคโนโลยีทัดเทียมกันในราคาที่ถูกกว่า แต่ว่าคลื่นของการวิวัฒนาการเนี่ยกำลังจะไปสู่ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยในกว้างขวางขึ้น ด้วยราคาเทคโนโลยีที่ถูกลง ล่าสุดคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้อนุมัติให้มีการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม ให้กับโรงพยาบาลที่ใช้หุ่นยนต์ที่ใช้ชื่อว่าดาวินชีโดยสนับสนุนค่าแขนหุ่นยนต์ ตอนนี้เราแผนไว้ว่าประมาณปีละ 700 ล้าน เพราะว่าการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ขนาดนี้มีอยู่ 7 แห่งทั่วประเทศ 6 แห่งก็อยู่ในกรุงเทพ ดังนั้นเราจะต้องจัดระบบในการทำยังไงให้ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นเนี่ยเคลื่อนย้ายเข้ามาให้ได้ ขณะนี้สปสช.เราก็ทำงานกับโรงเรียนแพทย์นะครับ เพราะส่วนใหญ่เทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้จะมีอยู่ในโรงเรียนแพทย์ ดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าทิศทางในปัจจุบันเนี่ยต้องไม่ละเลยต่อการพัฒนาการเทคโนโลยีขั้นสูงสุด แล้วก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนในระดับพื้นฐานทั่วไปด้วย ผมว่าเรามีความชัดเจนขึ้นนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีบุคลากรการแพทย์ที่มีความสามารถ เราก็ควรจะเกาะคลื่นกระแสตรงนี้ให้ทัน
นอกจากนี้ในงาน PMAC 2024 ยังมีการเปิดตัวหนังสือ ศิลปะแห่งการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าในประเทศไทย จากอดีตสู่ปัจจุบัน พุทธศักราช 2411 ถึง 2545 และเมื่อกระแสธารมาบรรจบ ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจึงบังเกิด เป็นหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าในประเทศไทย รวมถึงเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขไทย เป็นการถอดบทเรียน การจัดสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ เพื่อนำเสนอให้ประเทศต่างๆนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของแต่ละประเทศได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ